ว,วันนี้มาทดสอบลูกยิงปลานะครับด้วยหน้าไม้ตัวนี้นะหน้าไม้ตัวนี้มันเป็นร่องโ่งมินนะครับก็ต้องใช้ลูกยิงปลาตัวนี้นะลูกยิงปลาสําหรับยิงปลาครับแต่ผมลองยิงให้ดูว่ามันนิ่งขนาดไหนนะครับไม่มขนัดนะมันมีชีวิชว อันนี้ใส่เทฟไว้ก่อนนะครับดันให้สุดนะเป็นไกสอง,ง่ามนะครับแล้วก็กดรอได้เลยนะโอ้โหโคตรด,ดนะีลูกออกดีมากนะ ระยะสิบเมตรนี่สบายนะครับงสายนะมานีะนะ